สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taii-SaSu Channel มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้เราจะไปเรียนคำศัพท์จากหนังสือ Smart English ป.1 หน่วยที่ 5 วันนี้จะเป็นเรื่อง Actions in the class หรือคำกริยาหรือการกระทำที่เราเจอบ่อยๆ ในห้องเรียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนศัพท์ใหม่กันดีกว่าค่ะ Stand up. Stand up. Stand up. ยืนขึ้น Sit down. Sit down. Sit down. นั่งลง Listen. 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 ฟัง Speak. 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 พูด Jump. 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 กระโดด Turn around. Turn around. Turn around. หมุนตัว Alright, now listen and choose the matching pictures. คราวนี้ลองฟังคำศัพท์แล้วก็เลือกภาพที่ตรงกับคำศัพท์นะคะ Jump. Stand up. Speak. Sit down. Turn around. Listen. เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำศัพท์เรื่องการกระทำในห้องเรียน อย่าลืมฝึกพูดกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนหน้า See you later. Bye.